พอหวานมันขึ้นมาจากน้ำนะ ขึ้นมาจากน้ำก็อยู่แบบนี้เลยค่ะ หากรงให้แก นี่ไง ไหม เจ๊หวานอาบน้ำเสร็จเจ๊หวานมาผิงแดดอ่อนๆอีกนะ มาใส่ใน กล่องพลาสติกแบบนี้นะ น้องเขาก็จะหิวเลย ก็จะมามัมมัมแล้วค่ะ ไหนไม่เห็นเลยนะ บังหมดนั่นนะเจ๊หวานจ๋ายังไง น้องเขาจะ พอน้องเขาถ่ายแล้วเสร็จน้องเขาก็จะหิวเลยจ้ะ น้องเขาก็จะ เริ่มทานนะจ๊ะ ป้าน้อยให้วันละ5 ก้อน ไม่มันเหลือป้าน้อยเลยลดให้เหลือ3 ก้อน อยู่แบบนี้แหละให้เขาตากแดดอ่อนๆไว้ก่อนเผื่อน้องเขาหนาวหรืออะไรยังไงเนาะ เจ๊หวานอยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะหิวก็ทานไปนะจ๊ะ คุณพ่อจะได้ไม่ห่วงเนาะ ให้พาน้องออกแดดบ้างนะหนูทานได้ค่ะคุณพ่อค่ะ คุณยายเขาเลี้ยงหนูเป็นอยู่นะคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเผื่อคุณยายมีงบ วันหน้าคุณยายจะซื้อตัวโตๆมามั่งล่ะ ขอให้ลำไยปีนี้ราคาดีๆนะคะ คุณยายจะซื้อตัวโตๆมาเป็นเพื่อนมั่งเนาะ อร่อยไหมคะลูก เจ๊หวาน เจ๊หวานเนี่ยป้าน้อยก็จะไว้อย่างเงี้ย ป้าน้อยก็ได้กรงมาเนาะ กรงสุนัข มา <laughs> ป้าน้อยก็จะเอากันไว้เผื่อป้าน้อยเปิดฝาเขา แล้วก็ พวกแมวพวกสุนัขผ่านมาจะได้ปลอดภัยน้องจะได้ปลอดภัยเนาะ ป้าน้อยไว้ตรงนี้นี่ฝาปิดเขาอยู่ตรงนี้ เหมือนว่ามันจะมีรูอากาศหน่อยๆน่ะ รูอากาศน้อยป้าน้อยก็เลยเอาฝาออกซะ นี่ป้าน้อยก็เลยให้น้องอยู่อย่างนี้ตากแดดอ่อนๆไป ป้าน้อยก็อยู่หน้าบ้านป้าน้อยอย่างนี้ บ้านป้าน้อยติดถนนอย่างนี้ มีร้านค้าหมูปิ้งอยู่ตรงนี้ นี่คือร้านค้า ป้าน้อยอยู่หน้าบ้านนี่ ถัดมาอีกเลยมาอีกนิดนึงก็เป็นร้านเหล้าตองโล เหล้าตองยายผันนะยายผันเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาตรงนี้ ผ่านทางบ้านป้าน้อยเล็กๆมาเห็นป้าน้อยเล่นเจ๊หวานเขาบอกว่า เออกินอิ่มเนอะว่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะยายผัน อิ่มมันมีอะไรอิ่มนะยายจ๋า อิ่มท้องอิ่มตาอิ่มใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่อันนี้มันอิ่มใจมั่งเนี่ย ฮะเจ๊หวานนี่อิ่มใจหรือเปล่าลูกใช่ไหมลูก เจ๊หวาน หวานจ้า ดูสิว่า3 ก้อนนางจะทานหมดไหม เห็นไหมล่ะ น้องเขาได้ แช่น้ำอุ่น พิงแดดอุ่นๆน้องเขาก็จะสุขภาพดีนะลูกเนาะ แช่ไว้นิ่มๆ น้องก็จะได้ทานได้ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย โอ้ย สั่น สั่นแล้วค่ะ สั่นแล้วค่ะ อร่อยไหมคะ เออ โอ้ย โอ้ย กล้องป้าน้อยก็สั่นเนาะ ลำก่อเจ้า ลำก่อเจ้า เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊จ๋า เจ๊เจ๊ ลำก่อเจ้า ยายจะนั่งถักผ้าเป็นเพื่อนหนูเด้อ เด้อ หนูทานให้อร่อยๆ นะจ๊ะ ไปก่อนละจ้า เจ๊หวานลาก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ